ถ่ายก่อน
สวัสดีค่ะ คนเมือง channel นะคะ
ครับ
Hello everyone. It's time to jump in and hit the road. Look at this sky. วันนี้เราจะไปทางแม่กำปองนะคะ นี่จะเป็นเส้นทางสนามบิน แล้วก็แม่ออน น้ำพุร้อนนะคะ เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางท่องเที่ยวของรอบนอกสันกำแพงเลยนะคะ Look at the mountain, the foggy is cover the mountain. ดูวิวข้างหน้านะคะ หมอกตกคลุมภูเขาเลยนะคะ Look at the view over there. พาชมวิวสวยๆ ของถนนเส้นแม่ออน น้ำพุร้อน สันกำแพงนะคะ เส้นทางมุ่งเข้าสู่แม่กำปองเนาะเจ้าเนาะ แอ่วตวยกั๋นนะเจ้า Dutch Farm. We have to waiting for the red light at traffic light บ้านใหม่ อันนี้เป็นสี่แยกบ้านใหม่นะคะ ต้องรอสัญญาณไฟแดงตรงนี้แล้วก็ตรงไป ดูวิวด้านหน้า ด้านข้างนะคะ จะมีหมอกปกคลุมภูเขาอยู่นะคะ ตลาดตรงนี้ปกติจะจัดตลาดนัดวันอาทิตย์เนาะ แต่ตอนนี้ช่วงโควิดเขาก็ปิดตัวลงนะคะ แก๊งสไตล์ Look at that แก๊งสไตล์ Let's go. This road is heading to many sort to visit, like hot spring and แม่กำปอง and the dam or nature waterfall is a well-known destination and is isolate themselves from the town. This is a วังพญานาคนะคะ Naga Temple ภูเขาสูงๆ ที่เห็นนั้นจะเป็นถ้ำเมืองออนนะคะ นะ This is the mountain that you see over there is a เมืองออน Cave.
That the saw the white monkey, they live there, over there, high up there. นี่นะคะ ภูเขาที่จะมีลิงป่าอาศัยอยู่นะคะ จะเป็นภูเขาเขาเรียกว่าถ้ำเมืองออนนะคะ This is the entrance of the เมืองออน cave. You have to follow this way. ทางเข้าถ้ำเมืองออนนะคะ ที่ผ่านมาเมื่อกี้ อันนี้จะเป็นทางแยกน้ำพุร้อนนะคะ This way is go to the hot spring. นี่นะคะ จะเป็นเส้นทางมุ่งเข้าสู่แม่กำปองแล้วนะ เส้นทางนี้ไปเที่ยวน้ำตกอะหยังก่อป๊า
ธารทอง
น้ำตกธารทอง น้ำตกอะหยัง
แม่กำปอง
น้ำตกแม่กำปอง วิวข้างหน้านะคะ ดูท้องฟ้า
วังเย็น วังเย็น
เส้นทางนี้ก็จะไปสู่น้ำตกธรรมชาติวังเย็นได้ด้วยนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าเขื่อนเก็บน้ำแม่ออนนะคะ เส้นทางนี้นะ ห่างจากน้ำพุร้อนมาประมาณ 2 กิโลนะคะ ก็จะมีน้ำตกธรรมชาติวังเย็นนะคะ ที่คนแถบนี้เนาะ เขาจะเที่ยวกันนะคะ เพราะบางทีคนรอบนอกอาจจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะคะ มาเที่ยวได้นะคะ แหล่งธรรมชาติเยอะ ทางนี้นะคะจะเข้าสู่เขื่อนแม่ออน กับน้ำตกวังเย็น นี้จะเป็นเส้นทางที่เราจะไปสู่แม่กำปองนะคะ แล้วก็จะมีที่เขาไปเล่นซิปไลน์กันนะคะ เขาเรียกว่าหยังป๊า ไจแอนท์กะ ไจแอนท์ซิปไลน์นะคะ แล้วก็น้ำตกแม่กำปองนะ หมู่บ้านแม่กำปองนะคะ อันนี้จะค่อนข้างจะห่างจากตัวเมืองแล้วนะ ออกจากนอกเมืองสันกำแพงเลยนะคะ This is a like skirt of สันกำแพง district. It's quite far from the city and town. เส้นทางนี้ก็จะมีกาแฟอร่อยนะคะ ชื่อร้านกาแฟอะไรนะ
กาแฟ
ไจแอนท์ใช่ไหม
บ้านต้นไม้อะ แบบ
บ้านต้นไม้
บ้านป๊อก
มีบ้านกาแฟบ้านต้นไม้ กาแฟไจแอนท์นะคะ ที่นี่นะ This is the well known for the visitor, for popular for the coffee shop and the zip line. If you like adventure, you have to come and visit แม่กำปอง Located in the north of Thailand.
ขายต้นไม้
สองข้างทางนี้เขาจะขายต้นไม้นะคะ There are a lot of plantation. They like for decorate your garden. สองข้างทางเลยนะคะ เขาจะขายต้นไม้นะคะ อันนี้จะเป็นแหล่งใหญ่เลยนะคะ เป็นแหล่งธรรมชาติเนาะ เขาจะขายส่งทั่วประเทศ There are a lot of garden shop that sell like garden plant. It's quite a huge
ยาวเลยนะ
Huge area for sell the garden plant. แม่กำปองนะคะ เป็นแหล่งธรรมชาติทางเหนือเลยนะ จะสวยงาม มีความเป็นเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ
วิวภูเขาสวย
It's surrounded by nature, mountain and cover with forest. จะเป็นป่านะคะ เพราะว่าทางนี้จะเป็นภูเขาส่วนใหญ่ อันนี้จะเป็น
ขวามือได้เข้าน้ำตกตาดเหมย
อันนี้จะเป็นทางเข้าน้ำตกตาดเหมยนะคะ น้ำตกตาดเหมยนี่จะไกลแล้วก็สูงนะคะ นี่นะคะ ทางนี้นะ น้ำตกตาดเหมย เขาปลูกข้าวนะคะ At giant entrance of the ห้วยแก้ว Temple. Coming into ห้วยแก้ว Village นี่หมู่บ้านห้วยแก้วนะคะ ครัวห้วยแก้ว
แหล่งท่องเที่ยวชุมชน
อันนี้แหล่งท่องเที่ยวชุมชนของห้วยแก้วนะคะ ห้วยแก้วแม่ออนเนาะ และอีกที่หนึ่งจะเป็น 12 ห้วยแก้ว จะอยู่ในเมืองนะคะ จะอยู่แถวเซ็นทรัล
อันนี้มันไปตางดอยสะเก็ด
ตลาดนัดชุมชน is a market for this village. At this นะคะ ทางนี้จะเป็นเส้นทางลัดไปน้ำพุร้อนดอยสะเก็ดได้ด้วยนะคะ This is the shortcut for going to the hot spring of ดอยสะเก็ด Look at over there.
เห็นไหม นาขั้นบันไดย่อมๆ
<laughs> เป็นนาขั้นบันไดเล็กๆ นะคะ ดูวิวรอบนอกสันกำแพงเนาะ Small coffee shop. Cocoa plantation. ต้นโกโก้ สวนโกโก้นะคะ เขาปลูกโกโก้
โอ้ มีหน่วยมันตัวนั้นเต็ม
ท้องฟ้าสวยงามเนาะเจ้าเนาะ
นี่ต้นแก้วมังกร
It look like a small alley.
มีบ้าน
มันเป็นหุบเขาเล็กๆนะคะ มีบ้านคนอยู่ข้างล่างหน่อยนึง เราใช้เส้นทางนี้นะคะ มุ่งเข้าสู่วัดแม่เตาดินเนาะ Saw something interesting. This is a chestnut tree. ต้นเกาลัดนะคะ นี่ลูกเกาลัดกำลังออกนะ This is a chestnut is a beginning of the bear fruit. กำลังออกลูกนะคะ
เนี่ย โอ้ นี่แตกตามต้นเลยนะ
ใครเคยเห็นไหม เกาลัด มีไหม
ที่นี่เขาบ่กินกันจ้ะ
ลองเก็บขึ้นมาดูดิ
นี่ นี่ นี่
นี่ นี่ลูกมันค่ะ ป๊าหยิบออกมาดิ ลูกมัน มาทางนี้ ทางนี้ สว่าง สว่าง
เห็นไหม โอ้ สวยนะ
มาแจ้งๆ มาเห็น
เดี๋ยวเราขอซื้อเขาได้ไหมเนี่ย
เนี่ย ลูกเกาลัดนะคะ ที่เราไปนึ่งกินนะ อร่อยนะ
โอ้ ที่นี่เขาไม่กินกันเหรอ
ลูกเกาลัด มันแดดนะคะ มองไม่เห็น ขอโทษนะ เนี่ย ลูกเกาลัด
ลูกใหญ่ๆ อยู่ข้างบนน่ะ ลูกใหญ่ๆ
นี่กำลังออกนะคะ นี่ออกลูกเล็กๆ นู่นพวงโต เม็ดโตอยู่ข้างบนนู่นนะคะ นี่แต่นี่กำลังออกลูก ต้นตูน Taro tree eggplant ห้วยแก้ว district อันนี้จะเป็นตำบลห้วยแก้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนห้วยแก้วนะคะ Our destination over there. เดี๋ยวเราจะแวะกราบพระที่วัดแม่เตาดินนะคะ เดี๋ยวเราจะพามากราบพระที่วัดแม่เตาดิน ตำบลห้วยแก้วนะคะ อยู่แถวแม่ออนเนาะ วัดนี้จะไม่ได้บรรจุอยู่ในแผนที่การท่องเที่ยวเนาะ จะเป็นบ้าน
วัดชนบท
วัดชนบท It's a rural temple. มาดูนะคะ วัดชุมชนเล็กๆ เพราะบางทีเราไปเที่ยวสถานที่ที่คนเขาไปเที่ยวเยอะๆ ละ เราก็จะเห็นเยอะนะคะ แต่นี่จะเป็นสถานที่ที่ไม่ได้บรรจุลงในแหล่งการท่องเที่ยวเนาะ เราก็จะพามาดูวิถีชีวิตที่คนท้องถิ่นเขาอยู่เขาใช้ชีวิตกันนะคะ เทวา At this motorcycle.
สำหรับขึ้นดอยโดยตรงเลย
พอดูรถเครื่องนะเจ้า เหลือแต่โครง And big giant bell.
<laughs>
Giant bell. ป๊าทุบระฆังดิ Good thing we have to do when we came to the temple. Ring the bell. ขอให้โชคดีนะ Good fortune.
คือทางขึ้นไปสวรรค์เลยนะครับ
สาธุ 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 บรรลือลั่น A huge rocks. ก้อนหินก้อนใหญ่น่ะ ก้อนหินก้อนใหญ่ โอ้ ก้อนใหญ่นะ
ไม่นั่งได้เลยเนาะ
ก้อนหินก้อนใหญ่ Bell Eiffel หอระฆังนะคะ Beautiful Buddha statue stand over there. พุทธเจ้านะคะ กราบพระนะ Long drum เห็นไหมคะ กลองโบราณสูงใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้เป็นกลองโบราณจริงๆ เลยเนาะ ดู เหมือนทำจากต้นไม้อะไรสักอย่างนะคะ เนี่ยทั้งต้นเลยนะ อันนี้ไม่ใช่วัดใหญ่นะคะ เป็นวัดเล็กๆ ในชุมชนห้วยแก้วนะคะ แต่ก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ยังคงล้านนาสไตล์ไว้นะคะ เนี่ย
อายุเป็นร้อยๆ ปี๋
ก๋องนี้อายุ 100 กว่าปี๋แล้วนะเนาะ ดูจากหนังมันนะเจ้า ดูก๋องยักษ์เจ้า ก๋องยักษ์
อุปกรณ์ชำรุด
อ๋อ มันก็มีบ้างอะเนาะ อันนี้เป็นพระพุทธเจ้าแสนล้านนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศบริเวณรอบๆ ก็มีกุฏิพระสงฆ์
สร้างบ้าน
อ๋อ This hall is for welcome the visitor when they come to this temple and make merit.
โอ้ นี่นะ อันนี้น่าจะกำลังเลี้ยงลูกน้อยเนาะ ดูอันนี้นะคะ เป็นกุฏิ The cabin for a monk they live in. That is a pagoda. นั่นจะเป็นเจดีย์นะคะ วัดกำลังมีการก่อสร้างนะ Now they are working on restore the temple. That's why it's quite busy in this area. เดี๋ยวจะพาขึ้นข้างบนนะคะ ไปดูข้างบน นี่จะเป็นบริเวณรอบๆ วัด
วิหาร วิหาร
วิหาร จะมีข้างในด้วยนะคะ อากาศเย็นนะคะ ร่มรื่น ต้นไม้ Welcome to the praying hall. ว้าว สวยไหมคะ นี่จะเป็นวัดแม่เตาดินนะคะ อยู่ที่ตำบลห้วยแก้วเนาะ ดูค่ะ ความสวยงามของวัดเล็กๆ ห่างไกลจากในเมืองนะคะ ที่นักท่องเที่ยวจะไม่ได้เข้ามาชมนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแค่วัดสำหรับที่คนแถวนี้เขา This is a quite distant and isolated from the town and not well known for the visitor. Just the villager around here, they came and visit. That's why I would like to come to this place and sharing that you have never seen before. อันนี้จะเป็นภาพหลวงปู่นะคะ ถ้าใคร แม่จะเป็นศิษย์หลวงปู่นะคะ เพราะว่าเคยไปปฏิบัติธรรมที่ท่าน This is my master. He is the well known for Chiang Mai province. พระพุทธเจ้าสวยมากเลยนะคะ ที่วัดแม่เตาดินนะคะ พระแก้วมรกตเนาะ Giant carved candle. They use this candle for light in the during Buddha Lent. เป็นเทียนเข้าพรรษานะคะ The picture on the wall is about the history of Buddha. เป็นเรื่องเล่านะคะ ในวรรณคดีเกี่ยวกับชีวิตพระพุทธเจ้าเนาะ พระพุทธเจ้าอยู่ข้างบนนู่นนะคะ สาธุ สาธุ The picture of Buddha. Teva on the wrong door. And on the window. He is gonna ring a bell. Listen to the sound of this action bell.
โอ้ เสียงดังมาก ดังขนาด
Thank you. Wind chime is a quite unique for the north of Thailand. It's a Lanna style. จะเป็นสัญลักษณ์ทางเหนือนะคะ เรียกว่าโมบายนะคะ ส่วนใหญ่แต่ก่อนเขาจะเอามาแขวนไว้แถว
ในวิหาร
วิหารเนาะ อันนี้ก็ยังคงความเป็นล้านนาสไตล์อยู่นะคะ Look at over there. พระสีวลีนะคะ เป็นพระที่พ่อค้าแม่ค้าให้การกราบเคารพสักการะ Make merit with him for good luck, bring good luck to our life. Look at the tiny angel of Teva campsite for the instructor. ลิ้นฟ้านะคะ คนเมืองฮ้องบ่าลิ้นไม้เนาะ
โอ้ ฝักใหญ่นะ
This is a unique local vegetable, broken bone or blue tongue. Normally in the north of Thailand we eat this vegetable. It's a little bit bitter. That plant is grow on the roof. ต้นไม้ออกบนหลังคาเต็มเลยนะคะ เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างตัวเองนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้การรับชมตั้งแต่ต้นยันถึงท้ายคลิปนะคะ
ขอบคุณครับนะครับเนอะวันนี้วัดแม่เต่าดินก็ปิดท้ายไปอีกก่อนนะครับผม ติดตามกันนะครับ
โอเค I'll see you next clip.